สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศสดชื่นสดใสนะคะ หลังฝนตกใหม่ๆนะคะ ก็เลย เดินมาที่ สวนหลังบ้านนะคะ สวนครัวนะคะ จะพา พี่ๆน้องๆนะคะ มารู้จักนะคะ ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะที่มองไปนะคะ เป็นไม้น่าจะตระกูลนะคะ เกี่ยวตระกูลมะเขือพวงนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็จะเห็นต้นเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆชัดๆนะคะ ใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ มาดูที่ใบเลยค่ะ นี่ใบนะคะ ลักษณะใบเป็นใบหยักๆคล้ายใบมะเขือใช่ไหมคะ ใบมะเขือนะคะ ก็จะมีแต่เขาจะมีหนามที่เห็นสีม่วงๆนะคะ เป็นหนามขึ้นมา แต่ทีนี้จะมีขนนุ่มนุ่มเหมือนกำมะหยี่เลยค่ะนี่ลักษณะของดอกนะคะ ดอกของมะอึกนะคะ ดอกของมะอึกนะคะ แล้วก็ผลอ่อนของเขานะคะ ผลเขาก็จะมีขนนะคะ เพราะบางภาคก็จะเรียกมะเขือขน นะคะ มะเขือขน นะคะเนี่ยลูก กลางลงมาไล่ลงไปเลยค่ะนี่นะคะเขาจะ ออกมาเป็นลำดับตั้งแต่นี้เลยนะคะนี่เห็นไหมคะก็ ตั้งแต่อ่อนกลางแล้วก็แก่แล้วก็มาสุกค่ะเนี่ยนะคะ นี่ค่ะเนี่ย จะมีขน สีทองทองนะคะเนี่ยมาดูโอ้โหสวยมากเลยค่ะน่ากินมากๆเลยนะคะ นี่คือ มะอึกนะคะ เป็น ต้นไม้ที่เป็นทั้งอาหารและเป็นยาได้ด้วยนะคะ เป็นสมุนไพรได้ด้วยนะคะบอกว่าถ้า ผลของเขานะคะสามารถนะคะนำไปประกอบอาหารก็คือไปตำน้ำพริกกะปินะคะใครชอบนะคะเขาจะเอามีรสเปรี้ยวนะคะผ่าไปก็จะมีเมล็ดเหมือนกับมะเขือนะคะ จะมีออกรสเปรี้ยวนะคะ แต่ไม่ได้เปรี้ยวมากนะคะเอาไป เผานะคะถ้าไปเผาถ้าเราจะ ทั้งสดด้วยทั้งเผาด้วยก็ได้ ถ้าเป็นสดๆก็มา ก็น้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิ นะคะ ขูดเอาขนออกนะคะ แล้วก็ไป ทำเมนูอาหารได้ หรือถ้าว่าเราอยากตำน้ำพริกปลาทูขูดเสร็จแล้วก็ไปคั่วพร้อมกับพริกเลยค่ะ จะหอมแล้วก็จะมี ความเปรี้ยวกลมกล่อมนะคะ ใครไม่ชอบเปรี้ยวมากก็สามารถใช้ความเปรี้ยวของมะอึกได้เลยค่ะ นะคะดูนะคะ นะคะ แล้วก็มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ก็คือผลของเขาสามารถขับเสมหะได้ด้วยนะคะ ขับเสมหะนะคะ แก้ไอต่างๆ แล้วก็พวกใบก็สามารถนำไป พอกนะคะ รักษาโรคผิวหนังแก้คันแล้วก็พวกฝีได้นะคะแล้วก็รากของเขาก็สามารถดับพิษไข้นะคะได้ด้วยนะก็เป็นพืชที่น่าสนใจน่าปลูกนะคะ เป็นอาหารและยาด้วยหายากนะคะช่วงนี้หายากนี่ก็ถือว่า เขามีความสมบูรณ์มากนะคะ ครูทัตก็ ปลูกไว้นะคะให้เป็นร่มเงากับต้น ทุเรียนค่ะ มาดูค่ะนี่ค่ะนี่ต้นทุเรียนนะคะปลูกไว้ตรงนี้นะคะใกล้กับต้นมะอึกนะคะก็ดูเขาสมบูรณ์ดีนะคะ เขา ออกผลิ ใบออกอ่อนผลิใบอ่อนได้นะคะแล้วก็ดูเหมือน จะรอดนะคะเพราะเคยปลูกมา 4-5 ครั้งแล้วตายหมดโอ้ยมีน้องมันนี่มาด้วยน้องมันนี่มาช่วยดูด้วยน้องมันนี่ มันนี่คะ มันนี่มาช่วยดูด้วย มันนี่มาดูนะคะ ช่วยถ่ายทำด้วยนะคะ ก็มีต้นพริกนะคะดูจะรกนะคะแต่เราก็ถือว่า นะคะ การปล่อยให้ ที่รกๆอย่างนี้มันก็ทำให้เรา ได้ผลผลิตดีนะคะปล่อยเป็นธรรมชาติเพราะว่าถ้า เคยปลูกทุเรียนในที่โล่งๆแล้วปรากฏว่าตายหมดเลยค่ะ 4-5 รอบเอาต้นใหญ่มาค่ะแล้วก็ตายอาจจะเราไม่รู้วิธีการนะคะอันนี้ก็อยากให้เห็นนะคะโอ้โห น่ากินมากเลยถ้าเป็นผลไม้ที่หวานๆน่าจะอร่อยมากแล้วผลเขาสมบูรณ์มากนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาให้ ได้รู้จักนะคะกับต้นมะอึกนะคะเป็นพืชสมุนไพรนะคะเป็นอาหารนะคะที่ อยู่ ในครัวเรือนเราได้นะคะอร่อยรสชาติอร่อยนะคะก็ อยากทานก็มาเก็บได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ